ท่ามกลางวิกฤตอุทกภัยที่ถาโถมเข้าใส่อำเภอเมืองยะลา ชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ในย่านตลาดเก่า ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและรับน้ำด่านหน้า ได้ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่นำร่องในการติดตั้งนวัตกรรมเตือนภัยอัจฉริยะ FloodBoy เพื่อยกระดับการเฝ้าระวังภัยของชุมชนให้แม่นยำกว่าเดิม จากเดิมที่อาสาชุมชนต้องคอยผลัดเวรกันเดินลุยน้ำไปดูระดับความสูงที่ริมตลิ่ง หรือรอฟังเสียงตามสายที่อาจไม่ทันท่วงที วันนี้กล่องเซ็นเซอร์สีขาวขนาดเล็กที่ติดตั้งอยู่เหนือผิวน้ำได้ทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมง ส่งข้อมูลระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบนาทีต่อนาที เข้าสู่มือถือของผู้นำชุมชนและชาวบ้านโดยตรง และจากการใช้งานจริงเช้านี้ ระบบได้พิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพ เมื่อหน้าจอแสดงผลแจ้งเตือนธงแดง ระบุระดับน้ำสูงเกิน 101% หรือ 1.92 เมตร ซึ่งเป็นข้อมูลชี้ขาดที่ทำให้ชาวชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ ตัดสินใจขนย้ายผู้สูงอายุและสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงได้ทันเวลา ก่อนน้ำจะตัดขาดเส้นทางสัญจร
ผมในฐานะ ตัวแทนของชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ในพื้นที่ตลาดเก่า อยู่ภายใต้สังกัดเทศบาลนครยะลา ก็ขอขอบคุณหน่วยวิจัย 3E จากมชนะ ที่ ให้การสนับสนุนเครื่องวัดระดับน้ำก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระเทศบาลนครยะลาอีกช่องทางหนึ่ง แล้วก็ จากที่ผมลองใช้งานแล้วเครื่องนี้ใช้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับคนทั่วไปประชาชนทั่วไปก็สามารถดูได้ว่า ระดับน้ำที่ขึ้นมาแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยมันอยู่ในภาวะเสี่ยงปกติหรือว่ายังไงเราสามารถอ่านผลได้ง่าย
การติดตั้ง FloodBoy ที่ชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่การนำเครื่องมือมาติดแล้วจบไป แต่คือก้าวแรกของการสร้าง Smart Community ที่ชุมชนสามารถใช้องค์ความรู้และข้อมูลดูแลตัวเองได้